สบายดีสุผู้สุคน ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงกับ 56 นาที สุผู้สุคน มื้อนี้ก็วันพฤหัสวันที่ 30 เกือบลืม ท้องฟ้ากะสิครึมๆ มาได้บาดหนึ่งเนาะทุกคน นี่ก็ลมหนาวไวๆ ยามมื้อเช้า ตอนกลางคืนผัดกะหนาวแน่ฮ้อนแน่เนาะทุกคน ปนกันไป ช่วงนี้ฤดูนี้ รักษาสุขภาพแหน่เด้อ สุผู้สุคน FC สุคนทุกหม่องทุกบ่อน นาตาลีก็สิพาไปทอดหมูกระเทียมกินมื้อนี้ทุกคน บ่มีแนว บ่มีกับข้าว บ่มีแนวกิน กะแสดงความเสียใจนำเด้อ อันพระพันสีหลวงเนาะทุกคน ว่าเฮากะเคยทำการทำงานอยู่ประเทศไทย ถ้าเว้าผิดกะขอโทษขออภัยนำหลายเด้อ เฮาแสดงความเสียใจนำเนาะทุกคน พระพันสีหลวง พันปีหลวงว่าซั่นเนาะ ชื่อเพิ่นหั้นน่ะ เฮากะจำเอาตามเขาเจ้าเว้า ตามเขาเจ้าว่า ถ้าว่าบ่ถืกขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ เพราะว่านาตาลีแสดงความเสียใจนำเนาะทุกคน เพราะคนลาวเฮากะไปทำการทำงานอยู่ประเทศไทยน่ะหลายทุกคน ฮั่งมีเป็นดีอยู่พุ้นก็หลายอันหลายคู่หลายคนเนาะ แล้วก็ได้เงินได้คำมาบ้านมาเมืองเฮาก็หลายคู่หลายคนเนาะทุกคน <coughs> ก็ไปพึ่งบุญบารมีเพิ่นเนาะทุกคน ไปพึ่งหยังเพิ่นหั้นแหละว่าซั่นซะ อยู่นำเพิ่นกินนำเพิ่น อยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะทุกคน ไปอาศัยอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เพิ่นก็ปักกุมชุ่มเย็น เพิ่นก็ยินดีต้อนรับเนาะทุกคนว่าซั่นซะ ก็นาตาลีเป็นตัวแทนเนาะทุกคน ก็แสดงความเสียใจนำเด้อ เฮาก็เป็นคนลาวนะทุกคน หากแสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะ เฮากะลาว เฮากะเคยทำการทำงานนำเพิ่นซั่นเนาะ เคยหาเงินหาคำอยู่พุ้นแหละ แล้วคนลาวเฮาก็อาศัยอยู่พุ้นหลายทุกคน นางสิทอดหมูกินทุกคน นางว่าสิประหยัดน้ำมัน ประหยัดบ่เป็นเด้อ ทอดทุกคน ต้องใส่หลายๆ เนาะ เอาลงไปอีกกระถึกอยู่บัดนี้ หมูก็น้อยเดียวทุกคน ได้กินส่ำนี้ก็ดีแล้วทุกคนเอ้ย กระเทียม แต่บักพุ้น แต่ที่ตัวประเทศแล้วบักพุ้นเลย ขอโทษเด้อทุกคน อันคนไทย ถ้าว่านาตาลีเว้าบ่ถืกกัน ชื่ออันเพิ่นก็ขอโทษขออภัยเด้อ ที่นางแสดงความเสียใจนำ อันพระพันสีหลวงนะ นางกะเป็นคนลาวเนาะทุกคน เฮาก็แสดงความเสียใจนำเพิ่น เฮากะเป็นคนลาวเคยทำการทำงานเคยไปพึ่งบุญบารมีเพิ่นเนาะหลายพระหลายปีพู้นก็ได้เงินได้ทองมา เฮาก็ได้ก็ยังมีคนลาวหลายคนหลายคนอาศัยอยู่นำเพิ่นเนาะอยู่พุ่นก็ แสดงความเสียใจนำเด้อ พระพันปีหลวงก็คือพันปีหลวงเนาะทุกคนเนาะ แสดงความเสียใจนำเพิ่น มื้อนี้บ่มีแนวแก้มันทุกคนมีแต่หมูอย่างเดียวนี่ได กินกับข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวใหม่มันก็คักว่าเนาะทุกคน คักได้ มันจะกรอบๆจักหน่อยก่อน แต่แม่เทน่ะเทน้ำมันท่วมนี่ทุกคนมันคักเนาะ เบิ่งเทก่อน ถ้าว่ามันบ่เบิดเฮาก็เทคืนเนาะทุกคน เพราะนางอยากประหยัดหั้นนะ <laughs> เฮาอยากประหยัด แล้วเราจั่งเทคืนก็ได้ เทใส่ขวดใหม่หั้นนะไว้ นาตาลีปรุงก็ใส่อันเครื่องปรุงเฮากะ อัน แป้งนัว เกลือ น้ำตาล น้ำมันหอยทุกคน สำเร็จแล้วก็ใส่ ถ้าแต่เก่านางเฮ็ดน่ะแซ่บแล้วทุกคนออกมาเอาออกมาสีเข้ม เข้มๆนัวๆนะทุกคนอ้าฝนตกข้างนอกพู้น คือสีมืดๆทุกคน พอแหละเนาะมันสิได้หน่อยมันเหี่ยวเขาเหี่ยวเขาเลย มื้อนี้กินแบบอันไทยๆทุกคนกินแบบอาหารไทยมื้อนี้ ทอดหมูกรอบ ทอดกระเทียมหมูกรอบ แต่นางก็อันแสดงความเสียใจนำ พระพันศรีหลวงทุกคนเนาะพันปี พันปีหลวงนั่นล่ะ กินแบบนี้นะมื้อนี้ก็ได้ พอแล้วทุกคนใหม่มาเลยนี่ มาเด้อสุผู้สุคนพี่นวลขอนแก่นเมืองนอก พี่มอนท่าแขก เมืองนอก อยากลืม พี่น้อยอุบล เมืองนอก แล้วก็ เบิดทุกผู้ทุกคนอยู่เมืองนอกเนาะเพิ่นที่เพิ่นเฮาบ่จักชื่อเพิ่นเพิ่นใช้พาหน่อไม้กับเพิ่นเบิ่งเฮาแหละเบิดทุกผู้ทุกคนแล้วก็ป้าอ้วน ป้า65ป้าพรทิพย์อุดรธานียาย อีกะทิ แล้วก็ แล้วก็พี่สาวเนาะพี่สาวน้อย แล้วก็ พี่ที่ช่องหา ผู้ชายเทมักโยก แล้วก็เพื่อนชาว ดาวโกทม แล้วก็น้องกี้เซอรี่ ชาวหนิง อุบลชาวหนิงเวินคูนแล้วก็บ่าวนอดบ่าวหยะ เพื่อถูทุกคน กินแบบง่ายๆทุกคนมานี่นะ ทักทายสบายดีกันยามมื้อเช้าทุกคนทุกคนเด้อ <coughs> เสียงไอทำผู้บ่าวสำน้อย อันนาตาลีแสดงความเสียใจนำเด้ออัน ถ้าหาเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยถ้าหาเว้าบ่ถูกก็ เม้นมาบอกให้เด้อทุกคนเฮาก็เป็นคนลาว แสดงความเสียใจนำพระพันศรีหลวงเพิ่นได้ล่วงลับไปแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าคนลาวเราอยู่ประเทศไทยน่ะก็หลายร้อยคนพันคนหลายหมื่นหลายแสนคนเนาะทุกคนไปหาเงินหาคำอยู่พุ่น เราก็เป็นตัวแทนแสดงความเสียใจ นำเด้อ พระพันศรีหลวงพันปีหลวงเฮาจดไว้ให้อย่าลืมทุกคน เพราะว่านาตาลีเคยไปอยู่พุ่นเนาะเพิ่นก็ต้อนรับเฮาดีเฮาก็ไป อาศัยบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นอยู่นำเพิ่นเนาะมันไปพึ่งบุญบารมีเพิ่นทุกคนทุกมื้อนี่ก็พึ่งบุญบารมีเพิ่นคือกันเนาะเฮาก็ได้ว่าซั่นซะ แสดงความเสียใจนำเด้อ อัน พระพันปีหลวง พันปีหลวง เฮาเอาตามเพิ่นเว้า เพราะว่า คนลาวเฮาก็หาเงินหาคำอยู่เต็มอยู่พุ่นน้าบ่าวน้าสาวก็อยู่พุ่นเบิด แซ่บๆทุกคน ถึงแม้เฮาสิเป็นคนลาวเฮาก็มีความรู้สึกทุกคน ความรู้สึก เสียใจนำ เนาะ แสดงความเสียใจนำ เว้าบ่ถูก กินแบบง่ายๆทุกคนมันนี่แบบหมูทอด ถ้าว่านาตาลีเว้าบ่ถูกก็เม้นมาบอกนะเด้อ แซ่บ ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวฮ้อนใหม่ๆ แซ่บแฮงทุกคน แจ่วกับแจ่วมะขามคือเก่านั่นล่ะยังบ่ได้ถิ่มยังบ่ได้อันยังนัวอยู่พู้น พี่น้องทางไทยน่ะดีทุกคน เพิ่นดี ชาวเคยไปอยู่เนาะ ดี กินอิ่มนุ่งอุ่น นาตาลีมักไปเที่ยวแถวสนามหลวง มักนะ ชอบไปทางพุ้น นัวๆ นาตาลีอยากเว้าอยู่ หากแต่มันบ่ได้ คันสิเว้าในผัดญาติเพิ่นบ่ได้ยินเนาะ ก็เลยเว้าทางยูทูบนะทุกคน ให้เพิ่นฮู้ว่าเฮานี่มีน้ำใจ มีความศรัทธา มีความเป็นห่วง มีความเป็นใย มีความคิดถึง มีความอาลัยอาวรณ์นะทุกคน เฮาก็เลยมาแสดงความเสียใจนำ หากก็เว้า อยากเว้า หากเว้าบ่เป็น แสดงความเสียใจนำพระพันสีหลวง เฮาเอาตามเพิ่นเว้า เฮาก็เลยจดไว้ ย้านลืมหั้นนะ ย้านบ่ถืก จนว่าซั่นจุดๆ ย้านเว้าบ่ถืกนะ ถ้าว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เขียนมาบอกนางแหน่ เม้นมาบอกแหน่ บัดแน่ ให้ระวังรถตกโค้งเด้อ คอกับหน้าคือบ่เซิงกัน <laughs> คอกับหน้าคือบ่ตรงกันขับรถนะ โอ้ย เขาแน่มาเบิ่งนาตาลี คลิปนี้นางนั้น เป็นว่านางนั้นแสดงความเสียใจนำพระพันปีหลวงนะเนาะ ทุกคนเนาะ อยู่ในหน้าจอยูทูบเฮานี่แหละ มือ 10 นิ้วเลยเด้อ กราบไหว้นำ ยกใส่เกล้า เท้าเจอหัว ถึงเฮาเป็นคนลาว เฮาก็ยังมีจิตใจศรัทธา ยังมีใจแสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะทุกคน อยู่ไกลเฮาก็เว้าออกนำลมนำแล้ง ผากออกมาทำตามช่องยูทูบนี่แหละ ให้เพิ่นฮู้ว่าเฮานี่เป็นคนลาว ถึงว่าเฮาเป็นคนลาว เฮายังมีความศรัทธา ยังมีความห่วงใย ยังมีความรัก มีความคิดถึง และเพิ่นล่วงลับไปแล้ว เฮาก็เปรียบเหมือนว่าผู้ใหญ่ผู้หนึ่งล่วงลับไปเนาะทุกคน เพิ่นล่วงลับไปแล้ว เฮาก็คือมีความรู้สึกว่าเสาหลักอันหนึ่งขาดไปเนาะทุกคน ความว่าสังสารหาเว้าบ่เป็นเนาะ ก็ขอให้พระพันปีหลวง ให้ดวงวิญญาณไปสู่พบสิ่งดีเนาะทุกคน พบแต่สิ่งดีๆ ไปเกิดบ่อนดีถึงสุขว่าซั่นซะ เว้าบ่เป็น แซ่บทุกคน กินแบบง่ายๆมื้อนี้ ช่องเฮานั่น คันมีเสียงดังแล้วมันอยากบล็อก ฮ้อนเด้ นัวๆ อยู่ประเทศไทยอะ นั่งไปกว่าประเทศลาว เชียงใหม่นั่งก็เห็น เชียงดาวเห็นเบิด เชียงใหม่ เชียงดาว เชียงตุงเห็นเบิด ทางใต้ทางภูเขาทะเลระยองเห็นเบิด ผัดอยู่ลาวผัดเห็นแต่ปากเซกับเวียงจันทน์ ก็ส่ำนั้นแหละเนาะ นัวนัว เฮาเอือบนัวทุกคน นัวนัวนัว <laughs> อย่าไม้อย่ามือ คุณแม่นาตาลีน่ะเบิ่ง เบิ่ง พ้อกันใหม่ทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณ